เสียงฮือฮาดังกระหึ่มไปทั่วทั้งเอเชียในชั่วข้ามคืน เมื่อการแข่งขันชิงแชมป์รายการล่าสุดจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ชักเยอร์ไทย ทีมม้านอกสายตาที่แทบไม่มีใครพูดถึงก่อนทัวร์นาเมนต์ กลับสร้างปรากฏการณ์ช็อกโลกเอาชนะตัวเต็งจากหลายชาติแบบปาดหน้าคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ จนทำให้แฟนกีฬาทั่วเอเชียต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือหนึ่งในเรื่องราวสุดเหลือเชื่อที่สุดของปี และนับจากวินาทีนั้นความรู้สึก กลัว และเกรงใจ ต่อทีมชาติไทยในชนิดกีฬานี้ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ชักเยอร์ไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่สื่อหลายประเทศมองว่าเป็นเพียงทีมรองบ่อน โอกาสเข้ารอบลึกแทบเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับยักษ์ใหญ่จากเอเชียตะวันออกและตะวันออกกลาง หลายบทวิเคราะห์จากต่างชาติฟันธงตรงกันว่า ทีมไทยน่าจะต่อกรอบตั้งแต่ช่วงต้น เพราะขุมกำลังยังไม่เป็นที่รู้จักในเวทีใหญ่ ประสบการณ์ระดับชิงแชมป์ยังถือว่าน้อย และระบบการเล่นดูเหมือนจะยังห่างชั้นจากบรรดาทีมเต็ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับสวนทางกับทุกคำวิจารณ์อย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นัดแรกชักเยอร์ไทยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและวินัยในเกมที่เหนือความคาดหมาย จังหวะการเล่นที่รัดกุมผสมผสานกับความเร็วความกล้า และการตัดสินใจที่เด็ดขาดทำให้คู่แข่งเริ่มรู้สึกอึดอัด หลายทีมที่เคยประมาทถึงกับต้องปรับแผนกลางเกม เพราะไม่สามารถคุมจังหวะได้เหมือนที่วางหมากไว้ ความมั่นใจของนักกีฬาชาวไทยเพิ่มขึ้นตามลำดับ ทุกชัยชนะเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้ทีมยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนสำคัญคือเกมรอบน็อกเอาท์ที่ต้องเจอกับหนึ่งในตัวเต็งแชมป์จากเอเชียตะวันออก เกมนั้นถูกสื่อต่างชาติขนานนามว่าเป็นบททดสอบความจริง ของชักเยอร์ไทยหากแพ้ก็จะเป็นไปตามคาด แต่ถ้าชนะจะกลายเป็นข่าวใหญ่ และสุดท้ายสิ่งที่แฟนกีฬาได้เห็นคือการเล่นที่นิ่งเกินวัยของทีมไทย พวกเขาไม่ตื่นสนามไม่หวั่นต่อชื่อชั้นคู่แข่งและสามารถปิดเกมได้อย่างเฉียบขาด เสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์จากต่างชาติเริ่มเปลี่ยนโทน จากการดูถูกกลายเป็นความทึ่งและเริ่มมีคำถามว่าไทยไปพัฒนามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เมื่อผ่านเข้าสู่รอบลึกความกดดันยิ่งเพิ่มขึ้นแต่ชักเยอร์ไทยกลับยิ่งเล่นได้อย่างอิสระ ความเป็นทีมเด่นชัดขึ้นทุกนัดการสื่อสารในสนามการช่วยเหลือกันและการแก้เกมเฉพาะหน้าทำได้อย่างยอดเยี่ยม นักกีฬาหลายคนที่ไม่เคยเป็นที่รู้จักมาก่อน กลับแจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้แบบเต็มตัว จนแฟนกีฬาต่างชาติเริ่มค้นหาข้อมูล ทำคลิปวิเคราะห์และพูดถึงชื่อของพวกเขาอย่างจริงจัง ไฮไลท์สำคัญที่สุดหนีไม่พ้นรอบชิงชนะเลิศ เกมนี้ถูกจับตามองจากทั่วเอเชีย เพราะคู่แข่งของไทยคือทีมเต็งหนึ่งที่ยังไม่แพ้ใครมาตลอดรายการ บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงเชียร์ในสนามส่วนใหญ่เอนเอียงไปทางคู่แข่ง แต่ทันทีที่การแข่งขันเริ่มขึ้น ชักเยอไทยกลับเป็นฝ่ายคุมอารมณ์และจังหวะได้ดีกว่าอย่างน่าประหลาด เกมสูสีผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ทุกครั้งที่สถานการณ์ตึงเครียด ทีมไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความเชื่อมั่นในแผนการเล่นของตัวเอง ช่วงท้ายเกมคือวินาทีประวัติศาสตร์ จังหวะสำคัญที่ตัดสินผลการแข่งขันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่เฉียบคมและกล้าหาญของนักกีฬาไทย ทำแต้มชี้ขาดได้แบบช็อกทั้งสนาม เสียงเงียบงันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะระเบิดเป็นเสียงฮือฮาเมื่อกรรมการยืนยันผล ชักเยอไทยชนะปาดหน้าคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ ภาพนักกีฬาทรุดลงกับพื้นด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ กลายเป็นภาพจำที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียในเวลาอันรวดเร็ว หลังเกมจบคอมเมนต์จากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาอย่างถล่มทลาย หลายคนยอมรับตรงๆว่าประเมินทีมไทยต่ำเกินไปบางคอมเมนต์จากแฟนญี่ปุ่นระบุว่า นี่ไม่ใช่ทีมม้านอกสายตาอีกต่อไป แต่คือทีมที่ทุกชาติในเอเชียต้องกลัว ขณะที่แฟนเกาหลีใต้กล่าวว่า ไทยพิสูจน์แล้วว่าระบบและวินัยสำคัญกว่าชื่อชั้น ส่วนแฟนจากตะวันออกกลางยอมรับว่า พวกเขาเล่นด้วยหัวใจนักสู้และไม่ยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว สื่อกีฬาหลายประเทศเริ่มวิเคราะห์ความสำเร็จของชักเยอไทยอย่างจริงจัง ตั้งแต่ระบบการฝึกซ้อมการคัดเลือกนักกีฬาไปจนถึงบทบาทของทีมงานเบื้องหลัง มีการชื่นชมโค้ชที่วางแผนการเล่นได้อย่างชาญฉลาด และกล้าใช้ผู้เล่นดาวรุ่งในเกมใหญ่ ความกล้าตัดสินใจเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมไทยก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงมุมมองของแฟนกีฬาทั่วเอเชีย จากเดิมที่มองไทยเป็นเพียงทีมรอง กลับกลายเป็นชาติที่ถูกจับตามองในฐานะคู่แข่งอันตราย หลายคอมเมนต์บอกตรงกันว่าต่อจากนี้หากต้องเจอกับไทยจะไม่มีคำว่า งานง่าย อีกต่อไปความกลัวไม่ได้มาจากชื่อเสียงในอดีต แต่มาจากฟอร์มการเล่นจริงที่พิสูจน์ให้เห็นในสนาม สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่แชมป์หนึ่งรายการ แต่คือสัญลักษณ์ของความเชื่อและความพยายาม มันสะท้อนให้เห็นว่าหากมีการวางรากฐานที่ดี ให้โอกาสนักกีฬารุ่นใหม่และพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องไทยก็สามารถก้าวขึ้นมาท้าทายยักษ์ใหญ่ในเอเชียได้อย่างภาคภูมิใจ ท้ายที่สุดแชมป์ครั้งนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่ววงการ ไม่เพียงแต่ทำให้คู่แข่งเริ่มหวาดกลัว แต่ยังทำให้แฟนกีฬาทั่วเอเชียเริ่มจับตามองและให้ความเคารพต่อชักเยอไทยมากขึ้น จากทีมม้านอกสายตากลายเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ และเรื่องราวช็อกโลกครั้งนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน ในฐานะหนึ่งในบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ความมุ่งมั่นวินัยและหัวใจนักสู้สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้จริงบนสนามแข่งขัน